สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีกันนะคะ ก็ เมื่อเช้าแอดก็วิเคราะห์กราฟน้องทองไปเนาะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายตื่นเช้านะคะ หรือใครชอบเทรดทอง ถ้าเกิดว่าได้เข้าไปฟังบทวิเคราะห์ก็น่าจะได้ทำกำไรกันลงมาเนาะในกลุ่มเนี่ยแอดก็มีการเริ่มส่งแผนเทรดน้องทองแล้วการส่งแผนเทรดก็6 checklist เหมือนเดิมเลยราคาที่เข้าเงื่อนไขแอดก็จะตีแนวส่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเรียนดัชนีก็จะแถมฟรีน้องทองให้ด้วยอีก 10 กิโลนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูน้อง DE กันนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการกดทั้ง buy และ sell มาเมื่อวานเนี่ยแอดเล่นน้อง DE ไป 3 แผนเลยนะคะ เล่นทั้งตลาดลอนดอนแล้วก็ตลาดอเมริกาเนาะแอดก็มีการส่ง buy now sell now ด้วย จังหวะ sell now ก็เป็นช่วงจังหวะสวนเทรนเนาะจังหวะที่ทำกำไรในช่วงตลาดเปิด และจังหวะ buy ก็เล่นตามเงื่อนไข checklist ราคาก็วิ่งไปถึง 2 RR และส่วนแผนช่วงตลาดนิวยอร์ก session นะคะแอดก็ส่งแผนเช่นกันมี US30 ด้วยนะคะ US30 ก็สวยเช่นกันนะคะเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวแอดมาแชร์จุดเข้าให้ทุกคนนำไปประยุกต์ใช้เทรดดัชนีดีกว่าเนาะ DE40 เนี่ยเมื่อวานที่แอดกด sell ลงมาแล้วก็เป็นแท่งนี้เลยราคาเกิดพฤติกรรมการ reject ที่บริเวณแนวต้านสำคัญเนาะแต่ว่าโครงสร้างราคาจริงๆเนี่ยเขาเป็นขาขึ้นกันเนาะแอดก็เล่นจังหวะที่มันมีพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าราคาไม่สามารถที่จะ break high ชุดนี้ได้ แล้วก็ตั้ง stop loss ไปประมาณสัก 500 จุด ก็เก็บ RR ไปที่ 1 ต่อ 1 บริเวณตรงนี้เนาะสาเหตุที่เก็บ 1 ต่อ 1 เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าไอ้จุดรองรับราคาที่เราจะรอหาจุดเข้า buy เนี่ยราคาเนี่ยมีโอกาสดีดกลับ เพราะว่าโครงสร้างราคามันเป็นขาขึ้น ถ้าเกิดใครฟังคลิปวิเคราะห์กราฟของแอดเมื่อวันที่ 15 แอดก็จะตีแนวจุดรองรับราคาโซนนี้ไว้เลยนะคะ ให้ทุกคนรอเข้า buy จากนั้นเนี่ยแอดก็พิจารณาหาจุดเข้า buy นะคะ การ buy ก็คือแอดจะรอให้กราฟเนี่ยเกิดการ break out ก่อนนะคะ ก็พิจารณา buy ในชุดนี้ขึ้นไปแล้วราคาก็วิ่งไปถึง RR 1 ต่อ 2 ส่วนช่วงตลาด นิวยอร์กนะคะ ตลาดนิวยอร์กเนี่ยแอดก็ส่งแผน buy เช่นกัน แล้วราคาก็วิ่งไปถึง RR ที่เราคาดหวังนะคะ ก็คือ RR 1 ต่อ 2 นี่ก็เมื่อวานก็win ไปทั้ง 3 แผนนะคะ ส่วน ช่วงตลาดอเมริกาเนาะช่วงราคาที่วิ่งเล่นก็ประมาณสักช่วงนี้แหละ ทุ่มกว่าๆราคาก็วิ่งเป็นเทรนขาขึ้นที่สวยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า DE40 เนี่ยเราจะหาจุดเข้าเทรดยังไงในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดขอเริ่มไปที่ Time Frame Day นะคะ มาอ่านแท่งเทียนของ Time Frame Day กัน Time Frame Day เนี่ยอิทธิพลของเทรนเป็นขาขึ้น เมื่อวานก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะคะ ราคาก็ติดอยู่ตรงนี้เลยแนวรับราคาสำคัญที่ราคาเนี่ยมีการ reject อยู่นะคะ ส่วน Time Frame H4 นะคะ แผนวันนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะคะ โครงสร้างราคาเนี่ยมีมุมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งทำ new high ได้อีกโครงสร้างทุก time frame เนี่ยเป็นขาขึ้น เมื่อ time frame ทุก time frame เป็นขาขึ้นจริงๆอ่ะเราควรที่จะ buy at หน้า buy จะดีกว่า แต่การสวนเทรนก็ต้องดูด้วยว่าจุดนั้นแนวต้านนั้นที่เกิดพฤติกรรมราคาเข้าเงื่อนไขไหมก็สามารถพิจารณาได้เช่นกัน แต่ว่ามือต้องไวใจต้องนิ่งไหวพริบต้องดีนะคะ ต้องรู้ว่าราคาถ้าเกิด reject กลับเนี่ยเราต้องรีบเก็บกำไรทันที แผนเทรดวันนี้นะคะ DE40 ก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวแอดจะตีแนวที่เข้าเงื่อนไข checklist ให้ทุกคนนำไปประยุกต์ใช้เทรดเลยนะคะ แผนวันนี้ถ้าเกิดราคาวิ่งในช่วงสักตลาดยุโรปบ่าย2เป็นต้นไปเนาะ ถ้าราคาวิ่งมาบริเวณชุดตรงนี้นะคะ แนวรับราคาสำคัญตรงนี้ที่เกิดการ reject เอาไว้นะคะ ที่ราคา 23559.6 ถึง 23525.1 แอดมองว่าราคาที่ดีดกลับลงมานะมีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยด้วเดี้ยอยู่แถวนี้ หรือเกิดการสร้างกรอบราคาพักตัว เขาจะต้องชนะแนวตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ แนว false break ตรงนี้ถ้าเกิดว่าชนะไม่ได้มันก็อาจจะทำพฤติกรรมเดียวกัน อาจจะทุบกลับลงมา แต่ถ้าเกิดว่าจะให้มองจุดรองรับราคาที่สวยแอดมองว่าชุดข้างล่างสวยกว่า มันจะเข้าเงื่อนไข checklist มากกว่านะคะ ส่วนแนวนี้เนี่ยมันต้องรอเบรกทิ้งนะคะ ให้เบรกสัก 2 แท่งจะดีมากๆ แต่ถ้าเบรก1แท่งก็ไม่ได้แปลว่าราคาเนี่ยเขาอาจจะกลับขึ้นไป บางทีมันเบรกก็จริงแต่ว่าเขาก็ต้องไปเจาะไส้เทียน อารมณ์เหมือนประมาณว่าเราหาจุดเข้า buy แต่ดันไป buy ราคาลอย เพราะมันมีแนวต้านซ้อนแนวต้านนะคะ มุมมอง DE40 ก็คือ แนวรับราคาตรงนี้เดี๋ยวรอหาจุดเข้าทำกำไรนะคะ ส่วน US30 อ่ะแนวนี้เลยเมื่อวานเนี่ยก็ตีแนวตรงนี้ยังไม่ได้ลบออกเนาะราคาก็วิ่งเล่นนะคะ เกิดพฤติกรรมราคาที่เข้าเงื่อนไข checklist เนาะแล้วก็เกิดการ reject แล้วก็ breakout ขึ้นไป ก็มีนักเรียนในกลุ่มเขาก็หาจังหวะเข้า buy ขึ้นมา จะเห็นได้ว่าชุดนี้ก็ราคาที่เวลาที่เขาเกิดการพักตัวนานๆ เป็นธรรมดาที่เขาจะสร้างก็ราคาที่เกิดพฤติกรรมราคาเพื่อที่จะเลือกทาง แต่ว่าถ้าอิทธิพลของเทรนเป็นขาขึ้น เราก็ต้องรอให้เขาเบรกแนวต้านสำคัญ ถ้าเกิดว่า calibrate แนวไปถึงภาพ time frame ใหญ่ เราจะเห็นว่าแนวนี้เป็นแนวต้าน เมื่อราคาเกิดการเบรกได้นะคะ ชุดนี้เราสามารถพิจารณาหาจุดเข้า buy ราคาตรงนี้ได้เลย stop loss ก็ตั้งประมาณสักตรงนี้ แล้วก็เก็บ RR ที่1ต่อ2 หรือว่า RR ที่เรามองว่าเราโอเค คุ้มค่าแล้วแหละ อาจจะไม่ต้องถึง1ต่อ2 ก็ได้ อาจจะเป็น1ต่อ 1.5 1ต่อ 1.7 ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าแอดมีมุมมองว่าให้มันมากกว่า1ต่อ1 จะดีมากๆ ซึ่งดัชนีหรือว่าสินค้าตัวอื่น ถ้าเรารู้พฤติกรรมเขาเราจะสามารถเก็บ RR ได้มากกว่า1ต่อ1 นะคะ อ่านจุดเข้าได้ก็ต้องอ่านจุดออกได้ ทีนี้แผนเทรดของ US30 เนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ทั้ง 2 แผนทั้งช่วงตลาดลอนดอนแล้วก็ช่วงตลาดอเมริกาเนาะ โดยปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แอดก็จะชอบเทรด DE40 ในช่วงตลาดลอนดอนเป็นหลักนะคะ ส่วนช่วงตลาดอเมริกาก็จะมากวาดสายตาดูก่อนว่าตัวไหนสวยที่สุด อาจจะเป็น NASDAQ ไหมหรือ US30 ไหม แต่ถ้าเกิดว่า ช่วงเวลานั้นๆที่แอดนั่งโฟกัสกราฟอยู่ ปรากฏว่า DE40 สวยกว่าทุกตัวเลย โครงสร้างมันจ่อแนวรอเข้าเงื่อนไข 6 checklist แอดก็จะพิจารณาทำกำไร DE40 ขึ้นอยู่กับว่าแอดดูแล้วตัวไหนที่มันเข้าเงื่อนไข checklist นะคะ ทีนี้มาดู US30 แอดขอไปที่ Time Frame Day นะคะ Time Frame Day เนี่ยเมื่อวานก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวเนาะ โครงสร้างถ้าเกิดว่าเรามองชุดนี้เขาก็เป็นขาขึ้นนะคะ ส่วน Time Frame H4 เช่นกัน อิทธิพลของเทรนเป็นเทรนขาขึ้น ราคาเนี่ยก็มีการจ่ออยู่ที่แนวบริเวณ false break เอาไว้อยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมราคาเนี่ยเขาเกิดการเบรกขึ้นไปเนาะ ชุดนี้นะคะมองว่าจุดเข้า buy ก็จะสวยมากๆ ถ้าเกิดว่า time frame H4 อีกประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆเกิดพฤติกรรมแท่งเขียวที่ส่งสัญญาณเอาชนะแนวต้านก่อนหน้าได้ก็คือแนวบริเวณชุดนี้ก็จังหวะที่เราจะหาจุดเข้า buy ก็ที่ราคาชุดนี้เลยนะคะ ที่ราคา 42284.1 ถึง 42181.6 อันนี้ก็จะเป็นการเข้าเงื่อนไข checklist นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่ได้แสดงพฤติกรรมที่มีแรงซื้อตามที่แอดวาดกราฟเมื่อกี้ เดี๋ยวแอดจะตีแนวให้ จุดที่เราอาจจะหาจุดเข้าทำกำไรเนาะ ลดลงมาใน time frame H1 ก็จะเห็นได้ว่าโครงสร้างราคาเนี่ยเป็นการขึ้นย่อขึ้นย่อที่สวย เป็นโครงสร้างราคาเป็นเทรนที่ขาขึ้นที่สวยนะคะ จุดรองรับราคาที่เราจะเอาไว้พิจารณาเข้าทำกำไรก็ที่ราคาชุดนี้เลยนะคะ ตรงนี้แนวรับสำคัญเลยมันเป็นกรอบโซนสะสมนะคะ ที่ราคา 42194.8 ถึง 42104 อ่ะ 124.4 ตัวเลขเยอะจังอะราคาเนี่ยเขากำลังรั่วเรื่อยอยู่แถวนี้ ถ้าเกิดลงมา reject หรือมาจิกแนวตรงนี้ในช่วงตลาดลอนดอนหรือว่าช่วงตลาดอเมริกา แล้วก็พิจารณาหาจุดเข้าทำกำไรได้เลย จะเห็นได้ว่าแผน US30 ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดว่าโครงสร้างมันสวยอ่านพฤติกรรมราคาง่าย หรืออ่าน checklist ง่ายก็จะตีแนวนั้นเลยนะคะ ส่วนแนวอื่นๆ ขอปล่อยผ่านก่อนเพราะว่าราคาเนี่ยมันยังไม่มีโอกาสที่จะมาลงมาข้างล่าง ถ้าลงมาเนี่ยมันต้องเกิดการเสียเทรนที่โอ้การเสียเทรนที่เยอะพอสมควรนะคะ ชุดนี้เอาเป็นว่ากราฟณ real time ตอนนี้เนี่ยแอดเห็นโครงสร้างราคา แนวตรงนี้มองว่าเป็นจุดรองรับราคาที่สวยนะคะ ทุกคนก็สามารถรอพิจารณาเข้าทำกำไรในชุดนี้ได้เลย ทีนี้ให้มุมมองอีกอย่างหนึ่งกรณีที่ใครเล่นในช่วงตลาดลอนดอน แล้วปรากฏว่าโครงสร้างราคาก็ยังเกิดพฤติกรรมการ reject อยู่ที่เดิม เป็นการยกฐานขึ้นครั้งแรกก็อาจจะมีนักลงทุนทำกำไรในชุดแรก จังหวะที่ 2 เราเลิกงานมามาเห็นในช่วงตลาดอเมริกา ปรากฏว่าราคาก็ reject สร้างกรอบราคาอยู่ที่เดิม ชุดนี้ก็ยังรับราคาได้อยู่ มันจะเข้าเงื่อนไขการตี 2 สวิงขึ้นได้ จริงๆ มันเข้าเงื่อนไข 6 checklist แล้วแหละ ตรงนี้ก็เป็นการล่อหาจุดเข้า buy แต่อาจจะให้ trick และวิธีการหาจุดเข้าทำกำไร 2 รอบนะคะ US30 ขอสรุปเลยก็คือชุดนี้เดี๋ยวรอรับราคารอหาจุดเข้า buy นะคะ ส่วน NASDAQ หรือว่าน้อง US 100 ตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปกันที่ Time Frame Day มาอ่านแท่งเทียนของเมื่อวานกันเนาะ Time Frame Day เนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อวานก็ปิดเป็นแท่งเทียนสี แดงเนาะเป็นแดง doji ที่บ่งบอกว่าอาจจะขึ้นหรือลงก็ได้ทีนี้ถ้าแต่ละโบรกของทุกคนก็ลองดูนะคะว่าแท่งเทียนหรือว่า price action หรือว่าโครงสร้างราคามันปิดตรงประมาณตรงไหนให้ดูนะคะ เพราะว่าแต่ละโบรกไม่แน่ใจว่าอาจจะมีแนวที่แตกต่างกันไป แต่ว่าก็ไม่ไกลกันมาก อาจจะห่างกัน ไม่เกินไม่หลาย pip นะคะ ลองประยุกต์ใช้ดูนะคะ Time Frame Day ของ NASDAQ 100เนาะเมื่อวานปิดเป็นแท่งเทียนสีแดง มาดู Time Frame H4 กัน โครงสร้างราคาของ NASDAQ 100เนี่ยเขาก็เป็นขาขึ้นนะคะ ซึ่งยังเป็นโครงสร้างที่สวยค่ะ เป็นขาขึ้นที่มองแบบสบายตา แนวรับสำคัญวันนี้นะคะ ที่แอดมีมุมมองว่าถ้าเกิดว่าราคาลงมาแล้วเข้าเงื่อนไข checklist จริงๆ เขาก็เข้าเงื่อนไข checklist รอแล้วนะคะ แนวนี้เลยราคานะคะ เดี๋ยวรอที่จะหาจุดเข้าทำกำไรหน้า buy นั่นเอง เพราะว่าโครงสร้างมันเป็นขาขึ้น ก็เลยต้องพิจารณา bias หน้า buy แผน NASDAQ มีเท่านี้เลยนะคะ ก็แผนเทรดวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า อิทธิพลของเทรนทุกตัวมันมองง่าย มันมองสบายตา มันไม่ sideway มันไม่เลือกทางสลับไปสลับมา ก็จะตีแนวนั้นๆที่เข้าเงื่อนไข อันนี้ก็รอจังหวะ ราคาเนาะกลับลงมาทดสอบตามตัวเลขนี้เลยนะคะ โดยประมาณและต้องไม่ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า เกิดพฤติกรรม reject กลับก็พิจารณาหาจุดเข้า buy ทำกำไร ส่วนใครที่มี checklist แล้วก็เอาแนวตรงนี้ไปประยุกต์ใช้หาจุดเข้าทำกำไรได้เลยนะคะสำหรับแผนเทรดดัชนีก็ประมาณนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนคอร์สสอนสดหรือว่าคอร์สอื่นๆเนี่ยก็สามารถทักถามแอดมินได้ แล้วก็จะมีคอร์สสอนสดเนี่ยถึง Early Bird วันที่ 20 ที่จะถึงนี้นะคะ ที่ในราคา 3,500 บาทเนาะที่แอดมีการเปิดสอนสด เพราะว่าจากที่เปิดสอนสดตรงนี้ก็จะไม่มีเปิดสอนอีกแล้วนะคะ เพราะว่า คอร์สอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นราคาปกติทั่วไปนะคะ ก็ใครสนใจทักถามรายละเอียดแอดได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ